ก็อยู่ผม COSMO นะครับ ก็ อัปเดตวันที่ 5 ตอนนี้ผมก็จะได้เป็น อุปกรณ์ เนี่ยครับ อุปกรณ์ของราชาใต้ดิน ตอนนี้พลังของผมก็อยู่ที่ 88,000 นะครับ วันนี้ ก็คงจะเป็น เก็บไปก่อนแล้วก็รอ สุ่มตัวทีเดียว เดี๋ยวผมจะรอโซนิก พรุ่งนี้ผมก็จะได้โซนิกนะครับ กาโร่ตอนนี้ของผมพลังอยู่ที่ 20,000 นะครับ ส่วนกิจ ตอนนี้กิจของจักรพรรดิเด็กก็เหลืออีก 2 วันนะครับ แล้วก็ พลังตอนนี้ ของอันดับหนึ่ง คุณอีซี่แมนแตะไป 2.8 ล้าน คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะ 3 ล้าน หรืออาจจะอีก 2 วันนะครับ ก็อัปเดตอันดับตอนนี้ผมอยู่ที่ 2,900 ก็วันนี้เป็นการอัปเดตพลังแล้วก็อัปเดต ID ของผมเฉยๆนะครับ ส่วนอาวุธเฉพาะของ ราชาใต้ดิน นี่อาวุธเฉพาะ ผมก็ยังคงอัพไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องใช้ อันนี้ ตัวชิปเฉพาะ อีกเยอะเลย มันจะปลดเมื่อตอน 3 ดาวนะครับ 3 ดาวมันจะใช้อาวุธเป็นตัวปลด สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ